สรุปหวยลาววันนี้นะคะ งวดวันที่หกที่ผ่านมานะคะก็เข้าที่ หนึ่งแปดนะคะตามต่อกันแนวทางนะคะรวมเซียนคัดเน้นๆ สรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายรวมเซียนนะคะชุดคัดเน้นๆนะคะงวดที่ผ่านมานะคะก็เข้าในตารางท่านผู้ชมนะคะ งวดนี้นะคะเลขมาชนกันที่ ของพ่อยิ่งเด่นศูนย์นะคะ เด่นศูนย์เด่นเก้าเด่นเจ็ด เจ็ดก็มีเจ็ดสองของเซียนเป๋นะคะของเซียนเป๋เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ชนกันกับทุกเซียนนะคะเก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะคะของเซียนเป๋ แล้วก็มาสูตรของแอดมินนะคะเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะมาชนกัน งวดนี้นะคะเลขเข้าคู่นะคะอาจจะเบิ่นเนาะนะคะแนวทาง ของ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 เส้นเส้นใบนะคะเส้นใบเด่นสองรองสี่นะคะสองหก นะคะตัวที่ชนนะคะ สองหกแล้วก็หกศูนย์นะคะหกศูนย์ศูนย์หกนะคะเด่นศูนย์เนาะนะคะ วันนี้นะคะเลขเลขศูนย์มากก็เลขสองนะคะเลขสอง เก้า เด่นศูนย์เด่นสองนะคะ เก้า เด่นหก นะคะส่วนของเซียนเซียนนะคะก็จะมีศูนย์นะคะศูนย์เก้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นะคะ ที่ชนกันเนาะนะคะ เจ็ดสี่แปดนะคะตัวประกบ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะชนกันนะคะกับตกเซียนได้ศูนย์สอง ศูนย์หกหกศูนย์อีกตัวหนึ่งนะคะตัวเด่นนะคะ เด่นสองนะคะก็จะมี เด่นศูนย์เด่นสอง สองหกสองเจ็ด หกเจ็ดหกสี่นะคะเก้าสอง เก้าสองสองเก้านี่ตัวหนึ่งนะคะที่ เก้าสี่ก็ได้นะคะจับ ศูนย์เก้านะคะศูนย์ เนี่ยฟังนี่เด่นสุดๆนะคะสองหก หกเจ็ด เลขของเซียนมาชนกันที่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะไปกลับนะคะตัวกลับ นะคะแล้วก็ เลขประกบ เลขเข้าคู่กันวันนี้ก็จะมีนะคะแนวทางเบิ่นเนาะนะคะเบิ่นเบิ่นกัน เที่ยวเลขก็บอกค่อยเข้าคู่กันเลขดาวนะคะมีศูนย์ศูนย์นะคะเลขเข้าคู่สองสองแปดแปด เข้าคู่กันสามสามตัวท่านผู้ชมนะคะ แนวทางเบิ้ลนะคะ ศูนย์หกนะคะตัวถ้าเกิดมาศูนย์เนาะศูนย์หกนะคะจับ สี่แปด เอาศูนย์หก หกศูนย์นะคะตัวนี้ งบน้อยนะคะถ้าเกิดเป็นชุด ตัวน้อยตัวก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะคะศูนย์หกหกศูนย์นะคะเม็ดเดียวนะคะศูนย์หก ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นะคะนี่ เลขที่มาชนกันของเซียนนะคะ แล้วก็ ชื่นชอบนะคะแนวทางของ เซียนนะคะรวมเซียนก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านเด่นศูนย์ร่องสองนะคะ แล้วก็แนวทางเบิ้ลศูนย์ศูนย์สองสองแปดแปดเลขเข้าคู่กันนะคะวันนี้นะคะ เข้าคู่แต่ว่าสองเล่ง อ่าสองเล่งก็ต้องสองสองเนาะนะคะ ก็ขอให้เฮงปังๆนะคะกันต่องวดนะคะในแนวทางนะคะ